สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้ทำการสมัครสร้างช่อง YouTube ของตัวเองเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการอัพคลิปวิดีโอของเราเนี่ยลงในช่องของเรา วันนี้แต่จะมาแบ่งปันนะคะ วิธีการอัพคลิปวิดีโอลงในช่อง YouTube ของเราให้กับทุกคนนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะก็คือก็จะกดเข้ามาที่คำว่า Google นะคะ แล้วเลือกที่คำว่า Google นะคะ หรือว่า Google Chrome ก็ได้ถ้าใครมี Google Chrome นะคะ แต่แต่จะเลือกที่คำว่า Google นะคะ เมื่อกดเสร็จนะคะ ตรงคำว่าค้นหาตรงนี้ให้เรากดเข้าไปนะคะ แล้วตรงนี้ให้เราพิมพ์คำว่า YouTube Dashboard ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น YouTube Desktop Site ก็ได้ แต่แต่จะเลือกกดที่คำว่า YouTube Dashboard นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยมีประวัติการค้นหานะคะ ก็พิมพ์คำว่า YouTube Dashboard ตรงคำว่าค้นหาได้เลยนะคะ แต่จะกดที่คำว่า YouTube Dashboard เมื่อกดเสร็จนะคะ แต่ก็จะมากดที่คำว่า YouTube Dashboard ตรงนี้นะคะ ตรงส่วนของด้านบน แต่ก็จะกดเข้าไปนะคะ เมื่อกดเข้ามาเสร็จนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบหน้าตาของหน้า Dashboard ของช่องนะคะ ตรงนี้ระบบก็จะเขียนไว้นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะอัพคลิปวิดีโอนะคะ ก่อนอื่นก็คือให้เราเช็คนะคะว่าเราได้ทำการเข้าช่องไหนอยู่ ซึ่งตอนนี้แต่เข้าช่องที่แต่เคยได้สมัครไว้นะคะ ก็จะเป็นช่องที่แต่จะอัพคลิปวิดีโอลงในช่องนั่นเอง ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าตัวเอง จะอัพคลิปวิดีโอลงในช่องไหนนะคะ ให้เรากดที่รูปภาพของเราตรงนี้นะคะ แล้วกดที่คำว่าสลับบัญชี ตรงนี้ก็จะมีช่องนะคะที่อยู่ใน Gmail ของเรานะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะสมัครสร้างช่องเหมือนที่แต่ได้สอนไปนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ แต่จะอัพคลิปวิดีโอลงในช่องของตามแต่อินดี้ แต่ก็จะกดเข้าไปที่ ช่องคำว่าตามแต่อินดี้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากที่จะอัพคลิปวิดีโอลงในช่องไหนก็เลือกช่องของช่องนั้นได้เลยนะคะ อืม เมื่อแต่เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ในขั้นตอนของการอัพคลิปวิดีโอลงนะคะ ให้เรากดที่คำว่าสร้างตรงนี้นะคะ แล้วกดที่คำว่าอัพวิดีโอนะคะ เมื่อกดเสร็จระบบก็จะขึ้นเป็นรูปแบบหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ตรงนี้ให้เราเลือกไฟล์นะคะ ให้เรากดเข้าไปที่คำว่าเลือกไฟล์ แล้วกดที่คำว่าไฟล์นะคะ แล้วแต่จะเลือกกดที่คำว่าวิดีโอ ตรงด้านบนตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะคะที่อยู่ใน เครื่องของแต่นั่นเองนะคะ แต่จะเลือกคลิปวิดีโอ ตัวนี้นะคะ เราสามารถเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการที่จะอัปโหลดได้เลย เมื่อเราเลือกเสร็จนะคะ ก็จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ระบบด้านล่างสุดนะคะ เราจะเห็นคำว่าอัปโหลดแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เราสามารถที่จะดูได้ ซึ่งการอัพคลิปวิดีโอนะคะ จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับ ระยะเวลาของคลิปวิดีโอนะคะ ถ้ามีระยะเวลานานก็จะใช้เวลาในการอัปโหลดนานนั่นเอง ถ้าน้อยก็ใช้ระยะเวลาในการอัปโหลดน้อยนะคะ และการอัพเร็วอัพช้านะคะ ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเราด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าอินเทอร์เน็ตของเราเร็วก็จะอัพเร็ว อินเทอร์เน็ตช้าก็จะมีผลของการที่จะทำให้เราอัพคลิปวิดีโอได้ช้านั่นเองนะคะ ทีเนี้ยตอนนี้นะคะ คลิปวิดีโอของแต่ก็ได้ทำการอัพ เรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมาตั้งชื่อนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนะคะ ชื่อของคลิปวิดีโอที่เราจะให้แสดง บนในช่องของเรานั่นเองนะคะ อันนี้แต่จะลบไปนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อ ตรงนี้คลิปวิดีโอของเราเกี่ยวกับอะไรเราสามารถที่จะพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ แต่จะเขียนคำว่าสอน อัพ คลิป นะคะวิดีโอ นี่นะคะสำหรับชื่อคลิปนะคะ แต่ได้เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครอยากเขียนมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ซึ่ง ระบบก็จะกำหนดไว้ว่าที่ หนึ่งร้อย ตัวอักษรนะคะ ส่วนคำอธิบายตรงนี้เราสามารถที่จะเขียนได้เลยนะคะว่าคลิปวิดีโอของเรานี้เกี่ยวกับอะไรอะไรยังไงตรงนี้ บางคนอาจจะใส่บางคนก็ไม่ใส่นะคะ แต่ว่าแต่แนะนำนะคะก็คืออันนี้ก็อยู่ที่ความพึงพอใจของเรานะคะว่าเราอยากที่จะเขียนคำอธิบายหรือว่าไม่อยากเขียนคำอธิบายนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วแต่ก็จะเขียนคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะว่าคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรอะไรยังไงนะคะ ตรงนี้ทุกคนก็เขียนได้เลย ในส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของภาพขนาดย่อนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นภาพหน้าปกคลิปวิดีโอของเรานั่นเอง ปกตินะคะ ระบบ ก็จะขึ้นเป็นทั้งหมด สาม ภาพนะคะ ให้เราเลือก อันนี้คือระบบเลือกให้ที่จะเป็นเนื้อหาที่อยู่ในคลิปวิดีโอของเรา แต่ถ้าเราต้องการที่จะกำหนดภาพหน้าปกช่องของเราเอง เราก็มากดที่คำว่าอัปโหลดภาพขนาดย่อตรงนี้นะคะ แล้วเลือกที่ไฟล์นะคะ เราสามารถเลือกรูปภาพที่จะเป็นหน้าปกคลิปวิดีโอของเราได้เลยนะคะ ที่เราได้ทำการแต่งไว้ที่เราได้เลือกไว้นั่นเอง แต่ก็จะกดที่รูปภาพที่แต่ได้กำหนดไว้นะคะ ก็จะเป็นรูปภาพนี้นะคะ อันนี้แต่ใส่เป็นตัวอย่างให้กับทุกคนได้ดูนะคะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาใน ในคลิปวิดีโอจริงๆเนี่ย เมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้แต่พิมพ์ให้ทุกคนดูด้วยดีกว่า วันนี้ นี่นะคะ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะ ที่แต่พิมพ์แต่ละจุดนะคะ ให้กับทุกคนได้ดู ตรงนี้ทุกคนสามารถใส่ได้เลย ยิ่งเราใส่พวกคำอธิบายนะก็ช่วยเพิ่มทำให้ มีโอกาสที่จะระบบค้นหาคลิปวิดีโอของเราเจอนะคะ ในคำ keyword ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ตรงคำว่า playlist ตรงนี้ในตอนแรกเรายังไม่เคยสร้างมันก็จะไม่มีนะคะ แต่จะกดข้ามไปก่อน ในส่วนต่อมานะคะ ผู้ชมตรงนี้ ถ้าคลิปวิดีโอของเราเกี่ยวกับเด็กให้เราเลือกว่าใช่วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กนะคะ แต่ถ้าไม่เกี่ยวให้เรากดที่คำว่าไม่นะคะ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ไม่เกี่ยวกับเด็ก แต่ก็จะกดที่คำว่าไม่ นะคะ แต่ก็จะกดที่คำว่าไม่ ต่อไปนะคะ ด้านล่างสุดตรงนี้คำว่าการจำกัดอายุตรงนี้กดเข้าไปนะคะ เมื่อกดเสร็จนะคะ ตรงนี้ก็ให้เราเลือกเช่นกัน ระบบก็จะเขียนว่าใช่จำกัดวิดีโอของฉันให้แสดงแก่ผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อันนี้ก็เขียนว่าไม่ ไม่ต้องจำกัดวิดีโอไว้สำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปี ขึ้นไปเท่านั้นนะคะ อันนี้ใครต้องการจำกัดนะคะ ก็จำกัดได้แต่แต่นะคะ โดยปกติแต่ก็ไม่ได้จำกัดอายุนะคะ เพราะว่าเด็กตามที่ระบบ YouTube กำหนดก็คือเด็กที่อายุ สิบสาม ปีลงไปนั่นเองนะคะ แต่จะเลือกคำว่าไม่นะคะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของตัวเลือกเพิ่มเติมนะคะ ให้เรากดเข้าไปนะคะ เมื่อกดเข้ามานะคะ ตรงนี้ในส่วนของภาษา เราเลือกได้นะคะว่าภาษา ในคลิปวิดีโอของเรานั้นเกี่ยวกับภาษาอะไร ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะ ก็เลือกเป็นภาษาไทยนะคะ ตรงนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ปกติแต่ไม่ค่อยได้ตั้งค่าเท่าไหร่นะคะ ตรงวันที่และสถานที่บันทึก ตรงนี้ก็เลือกตามปกตินะคะ ติ๊กติ๊กเลย ในส่วนของหมวดหมู่นะคะ ตรงนี้ อยู่ที่เรานะคะ ต้องการเลือกเลยว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ ในช่องของเรานั้นเกี่ยวกับอะไร อันนี้แต่ก็จะเกี่ยวกับการศึกษานะคะ แต่ก็จะเลือกที่การศึกษา เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ เมื่อเราได้ทำการกำหนดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดที่คำว่าถัดไปนะคะ ตรงนี้ด้านล่างสุดเลย ระบบนะคะก็จะเด้งมาที่คำว่าองค์ประกอบของคลิปนะคะ ตรงนี้ก็จะมีคำว่าเพิ่มนะคะ ตัว โปรโมทนะคะ เนื้อหาวิดีโอในช่องนะคะ ในท้ายคลิปนะคะ ตอนนี้ในช่องแต่ไม่มีคลิปวิดีโออื่นนะคะ ตรงนี้ก็เลยกดไม่ได้ แต่ถ้า มีคลิปวิดีโอมากๆนะคะ เราสามารถที่จะมากดเพิ่มนะคะ โปรโมทวิดีโอของเราเนี่ยท้ายคลิปในช่องของเราได้ที่ตรงนี้นะคะ ต่อไปในส่วนของระดับการแชร์นะคะ ให้เรากดเข้าไปนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะตั้งค่าได้ว่าเราจะปล่อยคลิปวิดีโอของเราเนี่ยเป็นสาธารณะเลย หรือว่ายังเป็นส่วนตัวอยู่ก่อนนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะตั้งค่าได้ ซึ่งก่อนอื่นแต่ก็จะตั้งไว้ที่เป็นส่วนตัวก่อนนะคะ เพราะหลังจากที่ตั้งเสร็จปุ๊บอัพเสร็จนะคะ แต่จะมาดูรายละเอียดต่างๆอีกครั้งหนึ่งให้ดีที่สุดแล้วค่อยอัพคลิปให้เป็นสาธารณะนั่นเอง หลังจากที่เลือกเสร็จนะคะ ให้เรากดที่คำว่าบันทึกด้านล่างตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรามากดที่ตรงนี้ นี่นะคะ ตรงที่เป็นเหมือน การกดนะคะวิดีโอนั่นเองกดเข้าไปนะคะ เมื่อกดเสร็จนะคะ ก็จะขึ้นเป็น รูปแบบนะคะ หน้าตาแบบนี้ อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่แต่ อัพแล้วนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าที่แต่อัพล่าสุดเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ ก็จะแสดงอยู่ที่ ตรงวิดีโอของช่องนะคะ ก็จะขึ้นเป็นว่าส่วนตัวก่อน แล้วถ้าเราต้องการที่จะเข้าไปดูเนื้อหาด้านในที่เราตั้งค่าว่าเป็นยังไง เราก็กดเข้ามาที่แตะเบาๆนะคะ ที่คลิปวิดีโอนั้นนะคะ ก็จะขึ้นเป็นตัวเลือกแบบนี้ขึ้นมาให้เรากดที่ตรงดินสอตรงนี้ได้เลยนะคะ หลังจากที่เรากดเสร็จนะคะ ก็จะขึ้นเป็นหน้าตาตอนแรกเลยที่เราได้ตั้งค่าต่างๆนั่นเอง ตรงนี้นะคะจะมีคำว่า แท็กด้วยนะคะ เราสามารถเพิ่มแท็กได้ตรงนี้เราพิมพ์เป็นคำ keyword ต่างๆได้เช่นกันนะคะ อืม แต่ลองพิมพ์เป็น สอนทำ YouTube นะคะ นี่ แล้วใส่เครื่องหมายนะคะ ถ้าเป็นของ Android เนาะ ก็จะเป็นเครื่องหมายแบบนี้นะคะ ติ๊กไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อืม เราสามารถใส่แท็กนะคะ ตรงนี้ได้เยอะเลยนะ ทั้งหมดนะห้าร้อยคำเลย เนี่ย เมื่อเราใส่เสร็จนะก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ เราใส่ได้หลายคำนะคะ การใส่แท็กตรงนี้จะช่วยเพิ่มให้ คนอื่นเนี่ยค้นหาคลิปวิดีโอของเราเนี่ยเจอได้จากคำ keyword ที่เราใส่ตรงคำว่าแท็กนะคะ ตรงนี้ทุกคนแนะนำให้ทุกคนใส่ด้วยนะคะ ตรงนี้ในส่วนของระดับการแชร์ ถ้าเราพร้อมที่จะเปิดคลิปวิดีโอของเราเป็นสาธารณะ ให้เรามากดที่ สาม สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ อืม แล้วกดที่คำว่าสาธารณะได้เลย กดที่สาธารณะ หลังจากนั้นนะคะ กดที่คำว่า เสร็จสิ้นตรงนี้นะคะ เมื่อกดที่คำว่าเสร็จสิ้น เรียบร้อยแล้ว เราก็กดที่คำว่าบันทึก ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแต่กดกลับนะคะ ตรงการแชร์ตรงนี้ก็จะขึ้นว่าสาธารณะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้คลิปวิดีโอก็คือถูกอัพลงในช่องของแต่นั่นเอง ตรงนี้ก็จะแสดงแบบนี้ขึ้นมานะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปดูในช่อง YouTube ของเราได้เลย กดที่ตรงนี้นะคะ ตรงที่รูปภาพแล้วกดที่คำว่าช่องของคุณ และนี่นะคะก็คือขั้นตอนของการอัพคลิปวิดีโอลงในช่อง YouTube ของเรานะคะ ยังไงแต่คิดว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังเริ่มต้นทำช่อง YouTube ยังไงเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ